สวัสดีค่ะ พี่ออมแมงโก้นะคะ วันนี้เรามีนัดกับน้องน้ำนะคะ การเรียนที่มหาวิทยาลัยที่อังกฤษนะคะ ในช่วงโควิดเป็นยังไงบ้างค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องน้ำ
สวัสดีค่ะพี่ออม
งั้นพี่ถามเกี่ยวกับหลักสูตรนิดนึงละกันว่าที่ MSc Marketing ที่เคนเนี่ยเขาเรียนอะไรบ้าง
ค่ะ
แบบเล่าให้ฟังคร่าวๆนิดนึง
ก็จริงๆก็เรียนหลายอย่างอย่างเทอมแรกที่เรียนไปค่ะก็จะเรียนทั้งพวกstrategic marketing แล้วก็พวกmarketing research แล้วก็รวมถึงพวก digital marketing ด้วยค่ะก็เรียนหลายอย่างรวมๆแล้วก็สนุกดีค่ะ
ถามนิดนึงว่าในยุคโควิดเล่าเลยก็คือเราอะไปเรียนตั้งแต่เดือนกันยาใช่ป่ะปีที่แล้วพี่จำได้ ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างแบบเล่าให้ฟังหน่อยว่าไปถึงแล้วการเรียนการสอนมันเป็นไงบ้าง
ค่ะค่ะ ก็ตอนที่มาถึงอะค่ะตอนนั้นคลาสยังเป็นแบบ mix อยู่ก็คือมีทั้งเรียนออนไลน์ผ่าน Microsoft Teams ด้วยก็คือสามารถเรียนอยู่ที่ห้องได้แล้วก็จะมีคลาสเวิร์กช็อปอะค่ะที่เราก็ต้องไปเรียนที่มหาลัยแล้วก็ไปเรียนกับเพื่อนๆซึ่งเขาก็จะมีมาตรการที่ดีนะคะก็มีแบบเว้นระยะห่างต่างๆนั่งโต๊ะละคนสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์มีอะไรให้ก็สนุกดีค่ะแล้วก็เพื่อนๆก็มาจากหลายชาติอะค่ะก็มีพวกคนอังกฤษเลยแล้วก็มีเพื่อนหลายคนมาจากยุโรปแล้วก็เอเชียก็มีบ้างค่ะพวกจีนฮ่องกงญี่ปุ่นก็มีค่ะ
ทำไมเราเลือกมาที่เคน
อย่างที่พี่ออมแนะนำมาก็มีหลายมหาลัยเนาะแล้วก็เคนเนี่ยก็ไปดูมามันก็ดังแบบ business school เขาดังก็เลยคิดว่าเออที่นี่ก็ถือว่ามีชื่อเสียงก็เลยตัดสินใจมาที่นี่ค่ะ
ทุกคนไปชมในคลิปวิดีโอน้องน้ำได้นะคะ เมืองน่ารักใช่ไหมน้องน้ำ
ใช่ใช่เมืองน่ารักแล้วชอบเมืองด้วยก็เลยแบบตอนก่อนจะมาก็มีโอกาสได้ดูว่าเออเมืองเป็นยังไงอะไรก็รู้สึกว่าโอเค
มาถามถึงชีวิตความเป็นอยู่บ้างในยุคโควิดนะคะ ก็คืออยากถามว่ามันเป็นไงบ้างช่วงนี้แบบว่าหนึ่งวันที่เราแบบอยู่ที่นั่นอ่ะใช้ชีวิตยังไงคือหลายคนอาจจะไม่เห็นภาพเนาะเดี๋ยวให้น้องน้ำอธิบายให้ฟัง
ค่ะ ด้วยความที่มันเป็นล็อกดาวน์อะค่ะก็คือว่าห้างสรรพสินค้าเนี่ยมันจะปิดแต่ว่าเราเนี่ยถ้าพวกร้านอาหารก็คือไปนั่งไม่ได้แต่เราเนี่ยสามารถไปซื้อกลับมาทานที่บ้านได้ก็เป็นเหมือน take away แล้วก็จะมีออกไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเพราะว่าซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยจะเปิดซื้ออาหารอะไรมาทำกินที่ห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ละวันแล้วก็จะมีออกไปแบบในเมืองบ้างไปไทยอาร์อัสไปซื้อวัตถุดิบอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเคในเมืองมีวัตถุดิบอาหารไทยอยู่ได้สบายมากใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่แล้วก็พวกเสื้อผ้าก็ช็อปออนไลน์เอาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ
วันก่อนพี่เห็น IG ของเรามีแบบว่าไปเที่ยวลอนดอนด้วยใช่เปล่า
ใช่ค่ะเพราะว่าเพิ่งไปลอนดอนมาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้เองคือที่เนี่ยดูแบบว่ามันดูไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นนะคะก็คือทุกคนก็ดูใช้ชีวิตตามปกติและน้ำก็คือนั่งนั่งเรียกว่ารถไฟอะค่ะจากที่เมืองน้ำที่น้ำอยู่แคนเทอร์เบอรีเข้าไปที่ลอนดอนไปแบบว่าไปเช้าเย็นกลับก็คือไปกับพวกเพื่อนคนไทยด้วยกันเนี่ยค่ะไปเที่ยวก็ไปถ่ายรูปตามแลนด์มาร์คสวยๆต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปหิมะตกพอดีด้วยโชคดี สวยดีค่ะ
น่าจะเรียนออนไลน์ถึงแค่ประมาณเดือนหน้าป่ะคะน้องน้ำที่มหาลัย plan ไว้
ใช่ใช่ค่ะที่มหาลัย plan ไว้น่าจะแบบว่าเรียนผ่าน Microsoft Teams อย่างเดียวน่าจะถึงประมาณกุมภาแล้วก็หลังจากนั้นก็น่าจะเป็นเหมือนช่วงที่น้ำมาถึงแรกๆอะค่ะที่จะมีคลาส mix แบบว่าไปเวิร์กช็อปที่มหาลัยด้วยน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะเขาก็มีเรื่องแบบให้ตรวจโควิดฟรีอะไรพวกเนี้ยด้วยค่ะ
แล้วเราได้ไปตรวจไหมโควิด
ยังไม่ได้ตรวจเพราะว่ายังไม่คิดว่ามีอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเดี๋ยวต้องไปเรียนที่มหาลัยอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบให้เราจองคิวเพื่อที่จะตรวจโควิดฟรีเขาก็ offer ให้ค่ะ
แล้วตอนนี้คือเราได้แบบมีเจอเพื่อนคนไทยหรือว่าเพื่อนคนอื่นบ้างไหมที่แบบว่านอกเหนือจากที่เราอยู่ที่ห้องอะไรเงี้ย
ก็มีบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นก่อนหน้านี้ก่อนที่เขาจะล็อกดาวน์รอบหลังนะคะต้องบอกว่ามันมีงานกลุ่มเยอะมากคือถ้าทุกวิชามีงานกลุ่มเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการนัดเจอกับเพื่อนเพื่อที่จะคุยงานกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีนัดกินข้าวด้วยนะคะนัดเจอกัน
ใช้ชีวิตอยู่ได้ใช่ไหมน้องน้ำไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นหรือเปล่า
ใช่ใช่ก็ใช้ชีวิตอยู่ได้ก็ปกตินะคะก็รู้สึกเหมือนไม่ได้มีอะไร
เราได้เข้าร่วมหรือว่ามหาลัยเขาได้มีกิจกรรมบ้างไหมเช่นแบบอาจจะเป็น session ออนไลน์อะไรแบบนี้เราได้เข้าร่วมบ้างเปล่า
ก็มีบ้างนะคะ มีแบบว่าส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของมหาลัยจะแนะจะมีแบบให้พบศิษย์เก่าอะค่ะศิษย์เก่าของคณะด้วย แล้วก็มีให้เข้าไปแนะนำเรื่องงาน เพราะว่ามีหลายคนบางทีจบแล้วก็อาจจะหางานที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นประมาณนั้นมากกว่า
น้องน้ำมีอะไรจะฝากเพื่อนๆไหมคะที่กำลังรังเลว่าแบบจะไป UK ดีหรือเปล่าหรือไม่ไปดี
ก็จะบอกว่ามันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรอะค่ะก็คือถ้าเกิดว่าอยากมาเรียนก็มาได้ค่ะรู้สึกว่าทุกอย่างโอเคที่น้ำมาน้ำก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้ตัดสินใจผิดก็รู้สึกว่าที่มาก็ดีแล้วก็สนุกดีได้เจอเพื่อนต่างๆมากมายอะ <laughs> ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะก็เดี๋ยวมีอะไรให้พี่ๆแมงโก้ช่วยก็ไลน์มาได้ตลอดเลยนะคะซิส
โอเคค่ะได้ค่ะ
บายบาย